สุนัขขัตตลิชวีขอเลิกนับถือพระพุทธองค์ อนุปิยนิคมเป็นเมืองของมัลลกษัตริย์อยู่ในแคว้นมัลละ เมื่อคราวพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ป่าใกล้เมืองนั้น วันหนึ่ง พระองค์เสด็จเพื่อบิณฑบาตในเมืองแต่เช้าตรู่ ทรงเห็นยังเช้าเกินไป จึงเสด็จแวะเยี่ยมปริพาชกชื่อภัควโคตที่อารามของท่าน ท่านภัควโคตได้รับเสด็จด้วยความยินดี ทูลนิมนต์ให้ประทับบนอาสนะที่จัดไว้แล้ว ส่วนตนก็เลือกนั่งบนอาสนะที่ต่ำกว่า เรื่องสำคัญที่ท่านภัควโคตยกขึ้นสู่การสนทนาวันนั้น คือ เมื่อหลายวันก่อน พระโอรสของเจ้าลิชวีนามว่าสุนัขขัตตะ ได้มาบอกท่านว่า เขาได้เลิกนับถือพระพุทธองค์แล้ว เป็นเรื่องจริงหรือพระเจ้าข้า